วิธีการใช้เครื่องนะครับ เริ่มแรกเติมน้ำ ที่ก๊อกด้านหลังนะครับ ช่องด้านหลัง มันจะเป็นเติมน้ำตรงชั้นแจ็คเก็ตนะครับ ให้ดูระดับน้ำตรงนี้เกือบเต็มนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ใบพัด ตัวนี้ผมแถมให้เป็นสามชั้นนะครับ วิธีใช้ วิธีใช้ก็จะมีความร้อนเข้าถัง คนผสม วาล์วความร้อน เริ่มวาล์วความร้อนก็คือให้ความร้อน ให้ความร้อนตรง ก๊อกนะครับ เผื่อบางตัวที่มันตันที่ต้องการให้ความร้อนละลาย ก็เปิดวาล์วตัวนี้นะครับ พอละลายแล้วเราก็ปิด ความร้อนถึงละลายแล้วก็ปิดนะครับ คนผสม ตัวนี้มันจะมีสวิตช์สองตัวนะครับ จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ให้เปิดไว้ตลอดก็ได้ หรือเราจะเปิด สองอันพร้อมกันก็ได้ นะ แล้วก็ตั้งความความเร็ว หรือถ้ามันไวไปเราก็ตั้งช้าลง ตามที่ต้องการนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นความร้อนเข้าถัง ก็จะเป็นตั้ง ความร้อน ตัวข้างบนจะเป็นอุณหภูมิปัจจุบัน ข้างในนี้นะครับ ส่วนตัวข้างล่างก็จะเป็นว่าต้องการเท่าไหร่ ถ้าต้องการ แปดสิบ แล้วก็ตั้งที่แปดสิบ พอเสร็จแล้วก็เสร็จนะครับ มันก็จะทำงาน มันจะมีเสียงดังตุบๆนะครับ พอทำงานมันก็จะดังรอบหนึ่ง พอไฟมันตัดมันก็จะดังทีหนึ่งนะครับ อันนี้ แปดสิบ แล้วก็ด้านข้างจะมีสวิตช์ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะสำหรับเร่งความร้อนนะครับ ถ้าต้องการ ร้อนไวขึ้นเราก็เปิดตัวนี้ เครื่องไอตัวฮีเตอร์มันก็จะทำงานเต็มที่นะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิใกล้เคียงแล้ว ต้องการประหยัดไฟเราก็ปิด ฮีเตอร์มันก็จะทำงาน สี่ตัว แล้วก็ของลูกค้าจะมี อีกตัวหนึ่งก็คือปลั๊ก อันนี้เวลาผมลองเครื่องผมก็ลองให้คร่าวๆเนาะ แล้วลูกค้าก็ค่อยไปต่อเข้าเบเกอร์อีกที มันจะเป็น มันจะเป็นสามเส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายนิวตัน แล้วก็กาวนะครับ นี่นะครับลายนิวตันแล้วก็กาว